เฮ้ยกูลืมบอกว่ะ หลังจากนี้คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีม X Hunter เนี่ย ห้ามเข้ามาที่อู่แล้วก็สนามซ้อมนะ
แต่ผมมากับพี่เบฟ
กูพามาเองนี่แหละ ลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
หรือว่ามึงอยากจะยกเว้นให้ชาลี แต่ในฐานะอะไรดีอะ ญาติเหรอ คนใช้ หรือว่าแฟนวะ แต่กูลืมไปว่ะ มันเป็นแค่คู่นอนนี่ว่ะ
นี่มึงหงุดหงิดอะไรปะเนี่ย อ่ะ ออกไปรอก่อน ไปรอก่อน
ครับ
พี่อรัน มีคนมาขอพบ เขาบอกมีเรื่องด่วนครับ
โอเค
โอเคครับ
นอนไงครับ ก็อย่างที่พี่บอกอะอย่างผมจะเป็นอะไรได้อะ
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงคิดจะทำอะไร เพราะกูจับตาดูมึงอยู่
พี่คิดมากไปแล้วครับ พี่มีอะไรอีกไหม ไม่งั้นผมขอตัวก่อนนะ
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Hold on together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.